วันนี้ไปเก็บ เมล็ด ของต้นชาติ กับต้นกุงมาครับ นี่ครับ อันนี้เป็นลูกลูกต้นชาติหรือต้นต้นเหียง ส่วนนี้ก็จะเป็นต้น ต้นกุงหรือต้น หรืออีกทางหนึ่งเขาเรียกต้นพวงหรือตองตึงครับ ผมจะนำมาเพาะ ไปเก็บมาที่ต้น เก็บจากต้นมา อันนี้ก็จะมา มาเพาะ นี่ครับ เพาะจะเอาไปปลูก ตามทุ่งนา ต้นไม้มันเริ่มหายากครับชาวบ้านเขาตัด ก็เลยจะไปปลูก แต่ถ้าไปเก็บมาถ้าโชคดีหน่อยก็จะเจอแบบนี้ครับนี่ อันนี้คือเขาเขาเริ่มงอกแล้ว นี่ครับ เนี่ยตัวนี้เขาเริ่มงอกแล้ว แบบนี้ อันนี้คือเขาเริ่มงอกแล้วครับ ส่วนพวกนี้ ยังไม่งอก เวลา ไปเพาะเราก็ตัดปีกตัดปีกสองปีกนี่ออกครับแล้วก็ไปวางไว้ วางไว้ เดี๋ยวเขาก็จะเกิดงอกเองงอกเหมือนแบบเนี้ย เนี่ยเขาจะงอกของเขาเอง แต่ถ้า ถ้าเราอยากให้มัน งอกเร็วผมมีวิธีครับผมผม ผมทำไว้แล้วประมาณสัปดาห์หนึ่ง เขาจะงอกแบบนี้แหละผมจะตัดปีกแล้วก็ไปเอาไปแช่น้ำ คืนหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะมาห่อผ้าไว้ ห่อผ้ามัดไว้ แล้วก็รดน้ำทุกวันทุกวันเขาก็จะงอกแบบนี้แหละผมทำไว้ประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้ว แต่นี้ที่ผมไปเก็บมาใหม่เนี่ยผมก็จะ เอาวางไว้นี่ก่อน แล้วค่อยทำ